สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันนะคะในทุกเรื่องราวของสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มนะคะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์ จุลเสถียรค่ะซึ่งในเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะแต่แน่นอนว่ายังคงเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดระดับโลกนะคะนั่นก็คือการระบาดของโคโรนาไวรัสหรือว่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เราก็กำลังต่อสู้นะคะทุกจริงๆคือทุกประเทศในโลกก็กำลังต่อสู้เช่นเดียวกันนะคะแต่สถานการณ์ของประเทศไทยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างเหมือนกับเราได้เห็นข่าวกันทุกวันนะคะมีผู้ที่ติดเชื้อมากๆนะคะแล้วก็มี ผู้ที่ป่วยอาการหนักนะคะเยอะมากแล้วก็มีรายนามผู้เสียชีวิตที่เยอะขึ้นกว่าทุกๆระลอกที่ผ่านมาของประเทศไทยของเรานะคะซึ่งเรียกว่าเกินครึ่งร้อยในแต่ละวันเลยนะคะซึ่งก็เป็นตัวเลขที่หลายๆคนอาจจะไม่อยากเห็นนักนะคะแต่ว่ามันยังมีอีกมุมหนึ่งนะคะสำหรับตัวผู้ป่วยนะคะผู้ที่เสี่ยงหรือว่าผู้ป่วยที่ติด เชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยที่จะต้องอยากให้ทราบนะคะที่จะต้องเจอในเรื่องของกระบวนการรักษาด้วยนะคะบางคนอาจจะไม่ทราบว่ากระบวนการรักษาโควิดนั้นเป็นอย่างไรการที่เป็นผู้ป่วยที่ วิกฤตหรือว่ารุนแรงเนี่ยจะต้องผ่านการรักษาพบกับการรักษาอะไรบ้างนะคะซึ่งวันนี้เราจะได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอกันนะคะว่าในเรื่องนี้เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยจะมีเราถ้าเกิดเราเป็นผู้ป่วยเนี่ยที่รุนแรงของโควิดเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะท่านเป็น <coughs> ผู้ที่ดูแลเรือนเย็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะขอต้อนรับค่ะท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อิศรางค์ นุชประยูรค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องอยากให้อาจารย์เล่าให้เราฟังถึง เยือนเย็นก่อนดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับก็เย็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ ก็เป็น
ค่ะ
เรียกไงเป็นหน่วยงานที่ดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะครับ
ค่ะ
แต่เราเลือกดูแลนะผู้ป่วยซึ่งเรียกว่าไงอยู่เข้าใจสัจธรรมชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าฉันป่วยหนักนะฉันอยากจะอยู่สบายตายสงบนะครับ
ค่ะ
ก็คือไม่กลัวนะไม่กลัวตายนะกลัวทรมาน
ชอบคำนี้จังเลยค่ะอาจารย์อยู่สบายตายสงบ
ครับครับเพราะเราพบว่าผู้สูงอายุหลายท่านนะครับ ก็เรียกว่าไงเข้าใจใช้ชีวิตมาเต็มที่แล้ว
ค่ะ
ก็คือ <coughs> ถ้าป่วยเป็นโรคซีเรียสบางอย่างอย่างเช่นเป็นมะเร็งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
เขาก็ไม่อยากที่จะรับการรักษาซึ่งเจ็บตัวนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้เขาอาจจะยืดชีวิตไปได้บ้างหรืออาจจะไม่ได้ยืดชีวิตแต่ในสุดก็หมดเวลาแล้วก็เข้าใจดีว่า
ค่ะ
การหมดเวลาก็เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับก็เลือกที่จะอยู่บ้านเป็นต้นนะครับเราก็สนับสนุนการดูแลที่บ้านนี้แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะพูดง่ายๆก็คือเหมือน รู้ว่าถ้าเกิดกระบวนการรักษาเนี่ยมันจะทำให้เกิดความทุกข์ต้องแลกมาด้วยเรื่องของความทุกข์ทรมาน
ใช่ครับ
ทางกายด้วยที่เพิ่มขึ้นโดยที่ระยะเวลาอาจจะเพิ่มขึ้นประมาณนี้แต่ว่าจะต้องทุกข์ทรมานมากเอายกตัวอย่างอย่างมะเร็งเลยใช่ไหมคะอาจารย์ทั้งผ่าตัดทั้งให้เคมีบำบัดทั้งฉายแสงทั้งอะไรซึ่งเราทุกคนทราบว่า
ครับ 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 มันก็ต้องเจ็บตัว
โอ้ เจ็บตัวทุกข์ทรมานผมร่วงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ภูมิคุ้มกันลดลงแบบบางคนพ่ายผอมบางคน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ดูแบบกลายเป็นคนป่วยหนักไปเลยก็มีใช่ไหมคะ
จริงครับจริงครับก็สำหรับคนซึ่งบอกว่าไม่ได้ฉันยังตายไม่ได้เราก็บอกว่างั้นก็ต้องนะรับการรักษาพวกเนี้ยนะเจ็บตัวยอมแลกกับความเจ็บตัว
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะได้อยู่ยาวขึ้นนะครับหรือเพื่อโอกาสหายขาด
ค่ะ
ครับแต่ถ้าเจ้าของชีวิตบอกว่าฉันไม่เอา ฉันไม่ยอมเจ็บหรอกนะฉันขออยู่สบายๆอยู่กับมะเร็งอย่างสันติ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะ สนับสนุนให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นได้นะครับแล้วเมื่อไหร่มะเร็งก็นะเป็นไปตามธรรมชาติแต่มันเราก็จะรักษานะบำบัดอาการที่น่าทรมานทั้งหลายถ้ามันเกิดขึ้นนะครับเพื่อว่าเราจะได้อยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตนะครับ
อืม ค่ะ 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 อืมพูดง่ายๆก็คือเหมือนว่าคนไข้เนี่ยสามารถเลือกได้
ใช่ครับนะฮะ
ว่า จะเข้ากระบวนการรักษาเพราะว่าบางคนรู้สึกว่าพอคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นสมมติว่าเป็นมะเร็งปุ๊บคนก็ต้องแบบเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปผ่าตัดเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปฉายแสงเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปให้คีโมแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือเลือกได้
ครับ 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 ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์คือได้คุยกับคุณหมอ
ไม่จำเป็นต้องรับก็ได้ครับถูกต้องครับ
นะคะก็คือสามารถที่จะไม่เข้าสู่กระบวนการการรักษาที่จะอาจจะทำให้เกิดการเจ็บตัวทุกข์ทรมานนะคะ
เจ็บตัว ครับ
โดยที่จะ อยู่กับการดำเนินของโรคไปเรื่อยๆนะคะซึ่งตรงนี้อาจารย์บอกว่าปัจจุบันก็มีการดูแลให้สามารถอยู่ไปกับ
ใช่ครับ
เขาเรียกกับกระบวนการของ
อยู่กับธรรมชาตินะอย่าง
ธรรมชาติของการดำเนินโรค
ใช่โดยใช้ชีวิตอย่างเต็มที่
ค่ะ
ในสิ่งที่เจ้าของชีวิตว่าฉันอยากได้นะครับ
อืม ซึ่ง เรียกว่าเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์จะมาดูแลในเรื่องของการลดความเจ็บปวดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือให้สามารถอยู่ได้
ต้องครับ ครับครับ
อืมส่วนใหญ่ก็จะกลัวตรงนี้กันไหมคะอาจารย์ถ้าเกิดไม่ได้รักษา
ก็ผู้ป่วยนะไม่กลัวหรอกแต่ญาตินะกลัว
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการเนี้ยเราก็จำเป็นจะต้องไปประชุมทุกคนให้พร้อมหน้ากันนะครับเพื่อที่จะได้เรียกว่าไงให้
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าทำแล้วก็คุยกันนะ
ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่ถ้าเดินไปที่โรงพยาบาลนะคุณหมอก็จะอาจจะคุยกับญาติคนที่พาไป
ค่ะ
นะหรืออาจจะคุยกับคนไข้กับญาติที่พาไปหรือไม่มีญาติที่พาไปก็ได้แต่ญาติที่เหลือทั้งหมดน่ะเขาก็มีไอเดียของเขาเขาก็อยากมีส่วนร่วมนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่า กระบวนการปกติก็จะเนาะ
ค่ะ
คือหมอคุยกับคนไข้ คนไข้ก็นำมาบอกญาติกันต่อมันก็เกิดความสับสนนิดหน่อยนะครับ
อืม ค่ะอาจารย์อืมก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเยือนเย็นที่อาจารย์ใช้ชื่อนี้ด้วยใช่ไหมคะก็คือที่บ้านได้เลย
ครับใช่ครับ ใช่ครับก็ดูแลกันที่บ้านไม่ต้องมาโรงพยาบาลเลยสักวันก็ได้ครับ
ไม่ต้องมา อืมก็คือมีทางทีมคุณหมอที่จะไปคอย support ดูแลเตรียม
ใช่แล้ว
พื้นที่ที่บ้านให้
ครับครับ
จะว่าสิ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุ
ครับ
เขาชอบมากจุ้มเคยเจอแบบหลายคนที่แบบอยู่โรงพยาบาลแล้วรู้สึกว่าอยากกลับบ้านแล้วอะอยากจะกลับบ้าน
ใช่ครับยุคนี้นะครับโดยเฉพาะที่โรงถ้าไปที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะห้ามเยี่ยมนะเพราะว่ามีผู้ป่วยโควิด
ค่ะ ใช่ช่วงนี้ใช่เลยค่ะ
เขาก็จะบอกว่าญาติมาต้องสวอปโควิดก่อนนะถ้าคนไหนจะอยู่ก็ต้องอยู่แล้วห้ามกลับอยู่ไปเลยอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
หรือถ้าไม่งั้นก็ต้องรอฟังข่าวที่บ้านนะ
อืม
ว่าจะให้กลับบ้านเมื่อไหร่หรือว่า
ค่ะอาจารย์
ถ้าเกิดเสียชีวิตก็คือเสียชีวิต ที่โรงพยาบาลไปเลยรอรับศพอย่างเดียวประมาณนั้นเลยครับก็จะโดดเดี่ยวมากครับ
อืม คือนี่คือผู้ป่วยมะเร็งณเวลานี้จริงๆแต่ใช่เลยค่ะว่าอย่างรุ่นน้องค่ะคุณพ่อต้องไปผ่าตัดมะเร็งอันนี้ก็คือไม่
ครับ ไม่เจอใครอีกเลย
คือเขาไม่มีทางเลือกสำหรับคนเฝ้าหรือเยี่ยมเลยค่ะคือ
เฝ้าเลยใช่ครับ
no เพราะว่าเหมือนพื้นที่ของโรงพยาบาลนี่คือแบบกันไว้คือมันเต็มมากแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
คนเยี่ยมก็อยู่ไม่ได้คนก็คือตอนนี้ก็คือส่งให้หมอดูแลอย่างเดียวเข้าผ่าตัดแล้วก็หมอก็แค่รายงานมาผ่าตัดเสร็จแล้วนะ
ใช่ครับ ครับครับ
มีอันนู้นอันนี้อยู่ต่ออีกเท่านี้วันอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งอันนี้คือเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นณตอนนี้เลย ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยมะเร็งหรือว่าผู้ป่วยอะไรก็ตามที่ต้องมีการผ่าตัดหรืออะไรก็ตามนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นแบบนี้
อือฮึ
ซึ่งเยือนเย็นก็จะอยู่บ้าน
ใช่ครับก็ถ้าสมมุติว่ารู้ว่ามี option นี้นะเราก็บอกว่าอ้าวที่จริงเจ้าของชีวิตบอกว่าเฮ้ยฉันโอเคฉันไม่อยากเจ็บตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยเราก็เลือกดูแลที่บ้านกัน
อ
แทนนะคืรับแล้วก็จะได้
ม
เรียกว่ามีความสุขนะทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจได้ว่าอะไรที่น่าทรมานก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
นี่ก็ว่าเข้าใจตรงกันว่า เจ้าของชีวิตเขาเลือกแล้วว่าสำหรับฉันตายไม่กลัวกลัวทรมาน
อื
นะครับแต่ถ้า
ม
เจ้าของชีวิตบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ฉันยังทำภารกิจไม่เสร็จ
ค่ะ
ฉันต้องอยู่ต่ออะไรอย่างนี้ก็ต้องพยายามเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าจะต้องเกิดสภาวะแบบนี้แหละ
ค่ะ
นะครับรับการผ่าตัดที่เจ็บตัวและ
อืม
ญาติเยี่ยมไม่ได้
ค่ะนะคะ
นะครับ
ซึ่งก็จริงๆก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าของชีวิตอย่างที่อาจารย์บอกซึ่งก็มี2ทางเลือกตอนนี้
นะ ถูกต้อง
แค่อยากจะเป็นช่องทางที่จะบอกว่ามีสิทธิ์เลือกนะใช่ไหมคะอาจารย์ว่าจะเข้ากับรับการรักษาหรือว่าที่จะกลับไปดูแลตัวเองที่บ้านนะคะก็ทำได้ทั้ง2ทาง
ครับ ใช่เลยครับ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางเยือนเย็นดูแลอยู่ก็น่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นมะเร็งโรคประจำตัวเรื้อรังอื่นๆ
ครับ ใช่ครับโรคไตเรื้อรังก็มีนะ
ค่ะ
ก็คือว่าเขาบอกว่าฉันไม่อยากไปละ ไปฟอกไตอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเอ้าก็อยู่บ้านดิ
อ๋อ อ
แล้วก็
ื
ใช้ชีวิตเต็มที่มีความสุขก็ในเมื่อตายไม่กลัวกลัวทรมานนี่
ม อืม อื
เราก็เลือกอย่างนี้ได้นะครับเป็นต้นื
ม อ มทุกโรคเรื้อรังได้หมดอยู่ที่เจ้าของชีวิตจะตัดสินใจว่าจะรักษาอะไรต่อไหมยังไงนะคะแต่ว่าทางทีมคุณหมอก็จะคือดูแล
ครับ ถูกต้องครับ
หลังการตัดสินใจนั้นไม่ว่าจะเป็นแบบไหนถ้าเกิดว่าเลือก
ครับ เรียกว่าผมนะ ไปช่วยคุยที่บ้านเพื่อให้ทุกคนนะตัดสินใจร่วมกัน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับว่า เจ้าของชีวิตและก็ลูกหลานของเขาทั้งหมดเพื่อให้เข้าใจใน
ค่ะ อืม
แนวเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดหลากหลาย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับลูกหลานก็มักจะอยากให้อยู่ต่อหรือทำต่อ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของชีวิตอาจจะไม่เห็นด้วยนะอาจจะเลือกอีกแบบนึงเราก็ต้องคุยด้วยกันพร้อมกันนะเป็น process ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าทำที่บ้านเนี่ยก็จะเรียกว่าได้การตัดสินใจที่เหมาะสมสำหรับทุกฝ่ายครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือหลายๆคนก็จะพอนึกภาพออกแล้วว่าทางเย็นๆเนี่ยดูแลยังไงแล้วก็
ครับ
จะ น่าจะโฟกัสไปที่เหมือนกับโรคเรื้อรังนะคะในเฉพาะในผู้สูงอายุแต่ทีนี้พอกลับมาดูที่การ
ใช่ครับใช่ครับ
รักษาของโควิด-19 ณตอนนี้เวลานี้สถานการณ์ของประเทศไทยของเราคือ
ครับ
ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยจริงๆนะคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับก็นี่ก็เป็นความท้าทายตรงที่ว่า ถ้าเป็นโควิดเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อร้ายแรงนะครับตามกฎเกณฑ์ก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะผู้ที่ติดเชื้อก็จะต้อง ไปถูกกักตัวนะฮะในที่ที่ไม่ไปแพร่เชื้อคนอื่นนะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่เราอยากให้เกิดขึ้นอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
อยู่กันพร้อมหน้าที่บ้านเนี่ยมันก็จะเป็นไปไม่ได้ นะครับและอย่างหนึ่งก็คือเรามักจะมองว่าโควิดนี่เป็นโรคที่อาจจะรักษาหาย
ค่ะ ค่ะ
โอกาสตายแค่ 1% นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพราะฉะนั้นมันมีความไม่แน่นอนเยอะ ทุกคนก็จะเข้าไปในระบบการรักษาแล้วก็ทุ่มเทการรักษานะครับคุณหมอก็จะให้ยาทุกชนิดที่อาจจะช่วยให้คนไข้หายได้
ค่ะ ค่ะ
ให้ออกซิเจน
ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าออกซิเจนไม่พอก็จะให้ออกซิเจนจำนวนมากเรียกว่า high flow oxygen นะครับถ้านั้นไม่สำเร็จอีกเขาก็จะต้องพิจารณาว่าจะใส่ท่อช่วยหายใจ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับอันนั้นก็เรียกว่าภาวะวิกฤตนะก็คือว่าไม่ได้ละ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยก็ต้องเข้า ICU นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่อยู่ในสภาวะแบบนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้คุยกับใครอีกเลยนะฮะเพราะคุณหมอเขาจะต้องให้ยาเหมือนให้ยาสลบอะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าห้ามขยับตัวนะเขาจะเอา
ค่ะ โอ้
เราไปอยู่ในท่าพิเศษเช่นท่านอน
ค่ะ
แล้วก็ใส่ท่อไว้แล้วก็ไม่มีสติอะไรอีก
ค่ะ
คือไม่มีโอกาสสั่งเสียใครอีกถ้าหายก็คือหายถ้าไม่หายก็คือจบ
อืม ค่ะ
ไปเลยนะครับอันนี้เรารู้อยู่ว่าคนที่เสี่ยงแบบเนี้ยก็คือผู้สูงอายุนะครับเพราะผู้สูงอายุไอ้
อืม ค่ะ
1% นะมันไม่ใช่ 1% เป็น10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าในกลุ่มผู้สูงอายุ
ใช่ครับ
ถ้าติดเชื้อนี่คือเป็น10%
ใช่ครับหรือ
ที่จะเสี่ยงเสียชีวิตแล้วกันนะอืม
ใช่แล้วถ้าใส่ท่อไปเนี่ยโอกาสจะได้เอาออกนะน้อยมาก
โอ
นะเพราะว่าท่าน
้
ก็จะกำลังวังชาน้อย
สภาพร่างกายค่ะ
นะแล้วก็เพราะนั้นเรารู้ว่า แล้วมันก็เป็นอะไรที่ ลำบากอะนะก็คือต้องอยู่นานเลย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
หมอก็ทำให้การอยู่ใน ICU นานมากๆครับคนก็อยู่เป็นเดือน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อย จบ
ไปค่ะ
นะแล้วก็ ระหว่างนั้นก็คือลำบากทุกฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
ลำบากญาติก็คือไม่ได้รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
นะก็ต้องลุ้นข่าวอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอก็ต้องทำเต็มที่ดูแลทุกวัน
ค่ะ
ส่วนตัวผู้ป่วยก็ ต้องอยู่ในสภาวะอย่างนั้น
ค่ะ
ยังไม่ตาย แต่ก็ยังไม่รู้อนาคต
ค่ะ
จะหายหรือเปล่าสงสัยจะไม่หายซะมากกว่านะครับ
ค่ะ
นั่นก็เกิดสภาวะซึ่ง นะว่าตามจริงถ้าเรารู้ว่าจะเกิดอย่างนี้เราอยากอยู่ในสภาวะนี้ไหม
อืม
นะครับ ผู้สูงอายุหลายท่านก็จะบอกว่าโอ้ฉันไม่อยากได้แบบนี้ เราต้องใส่ท่อก็จะพูดไม่ได้อีกเลย
ค่ะ อ๋อ
นะเพราะว่าใส่เข้าไปแล้วก็ไม่สามารถพูดได้
ค่ะ
นะแล้วถ้าตื่นก็จะต้องพยายามดึงท่อออกถูกไหมเพราะมันรำคาญนะเขาก็จะถูก
ค่ะ
มัดเอาไว้นะหรือทำให้สลบก็คือไม่รู้สติอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั้นสำหรับผู้ที่เข้าใจสัจธรรมนะสภาวะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เขาบอกได้เลยว่า เขาไม่อยากเจอ
อืม
นะครับ นั้นแล้วจะทำไงได้ถ้าเราตกไปอยู่ใน ติดโควิดเสียแล้ว
ค่ะ
เราก็เข้ากระบวนการรักษา มันก็จะ
ค่ะ
ถ้าโดยทั่วไปนะ ว่าตามหมอนะ จะไม่มีโอกาสสั่งเสียอะไรเลย
อืม
เป็นอันว่าเข้าไปแล้วจบเลย นะ
อืม
แล้วก็ถ้าจะกลับมาอีกทีนึงก็ สภาพไหนไม่รู้
ค่ะ
นะอาจจะปอดเสียหายอะไรอย่างที่เขาเล่ากันมานะจริง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้อย่างนี้นะ เราก็อาจจะเลือกได้นะว่าถ้าสมมติว่าใช้เทคโนโลยีเกินการให้ออกซิเจน
ค่ะ
ฉันไม่เอานะ บอกคุณหมอก่อนเลย
อืม ค่ะ
นะมันก็จะมีวิธีที่หมายถึงว่าฉันยอมตายก็ได้ โดยที่ไม่ได้สั่งใส่ท่อ
ค่ะ
นะคนไข้สามารถเลือกได้นะแต่ต้อง
อืม
ตั้งใจบอกหมอกันไว้ก่อน
ค่ะ
เขาจะได้โอเคนะหมอจะได้ไม่แทรกแซงธรรมชาติ เกินกว่าที่เจ้าตัวไม่อยากเจอ
อืม อืม
นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ เราเลือกได้นะ
อื
แต่ในความเป็นจริงนะถ้าไม่คุยกันก่อนอ่ะ
ม
ก็จะไม่ถูกคุย
ค่ะค่ะ
เลย ถ้าป่วยปุ๊บก็ไปเลย
ค่ะ
ไม่มีสิทธิ์ได้พูดอีกนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็เป็นที่มานะครับว่าทำไมผมชวนคุยเรื่องนี้นะ
ค่ะ
เพราะอยากจะให้ทราบจริงๆว่าเรามีทางเลือกนะ
อืม
ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าโอเคถ้าบังเอิญแหม ด้วยสถานการณ์ซึ่งไม่อยากเจอนะก็คือติดโควิด
ค่ะ ค่ะ
เราสูงอายุแล้ว
ค่ะ
เรา น่าจะคุยเรื่องนี้สักก่อนไหม ว่าถ้าเป็นหนักอยากให้ทำแค่ไหน นะแล้วถ้าบอกว่าไม่อยากถึงกับใส่ท่อก็เขียนไว้เลยได้นะ
อืม
เขียนไว้เลยแต่แรกว่าถ้าเป็นหนักอย่าใส่ท่อนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เราทำให้ ทำให้ไม่เหนื่อยได้ โดยที่ให้แค่ออกซิเจน นะครับ
อืม
มันทำได้แต่ต้องอาศัย นะ คุณหมอผู้เชี่ยวชาญอีกแบบหนึ่งเรียกว่าเชี่ยวชาญแบบประคับประคอง
ค่ะ
เราจะมีวิธีที่จะทำให้คนไข้หายเหนื่อย
อืม
โดยที่ไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
อื
นะมันทำได้นะแล้วก็ต้อง
ม
โดยให้ยาที่มีประสิทธิภาพอย่างเช่นมอร์ฟีนเป็นต้นนะครับ
ค่ะอืม
ทำเป็นเรื่องที่ทำได้ในต่างประเทศเนี่ย ตอนที่ระบาดหนักๆเนี่ยเขาก็ทำมาหมดแล้ว
ค่ะ โอ
นะฮะเพียงแต่เมืองไทย
้
ยังไม่ระบาด เกินกำลังของเราเสียที
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยไม่ต้องเขาก็เข้าใจว่าไม่มีไม่ต้องทำ
ไม่ได้คิดเรื่องนี้ค่ะ
นะเราก็จะช่วยเต็มที่ทุกคนเลย แล้วก็รอดบ้างไม่รอดบ้าง
ค่ะ
นะแต่ส่วนใหญ่รอดไงเพราะฉะนั้นหมอก็อยากจะทำเต็มที่สำหรับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ความจริงเนี่ยตอนนี้อาจจะใกล้จุดถึงที่บอกแล้วได้
ค่ะ
บอกต้องคุยกันละว่าเฮ้ยคนไข้คิดยังไง นะแต่ว่ามันต้องคุยก่อนทันทีที่ เข้าโรงพยาบาลต้องบอกก่อนเลย ไม่ว่าหมอก็จะชวนคุยหรือไม่ชวนคุยอ่ะคนไข้บอกก่อนได้เลย
อืม อื
นะ
ม
เพราะฉะนั้นถ้าตอบปั๊บว่าสำหรับผมนะเข้าใจสัจธรรม
อืม
ถ้าโควิดจะได้ผมตายผมโอเค
อืม
ก็เขียน document
ค่ะ
เพื่อการนี้ไว้เลยทำได้ครับ
อืม ก็คือ step ของมันก็คือถึงพออาการหนักเนี่ยก็จะเป็นการให้ออกซิเจนใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็ให้ออกซิเจนระดับสูง
ครับ ครับ
ขึ้นนี่เป็น step ต่อมา
ครับ
แล้วก็พอไม่ไหวค่อยเป็นใส่ท่อ
ใช่ครับใส่เครื่องช่วยหายใจ
ใส่ท่อนี่ก็คือหมายถึงเครื่องช่วยหายใจใช่ไหมคะ
ครับ
คือที่เราเห็นกันทั่วไปเวลาที่จะมี การปฏิเสธการรักษามักจะเป็นแบบถ้าเกิดว่าผมหยุดหายใจไปที่ต้องมีการปั๊มช่วยชีวิตหรือต้องใส่เครื่องช่วยหายใจขอปฏิเสธ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้มันก็คือคล้ายกันถูกไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับเพียงแต่ว่า เรารู้อยู่ว่าไอ้ขั้นตอนที่มันเจ็บตัว
ค่ะ
ก็คือใส่ท่อช่วยหายใจนี่แหละนะครับแล้วมันก็มีความไม่แน่นอนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่การคุยมันต้องคุยตอนที่เรายังคุยได้ไงสติดีๆ
ค่ะ ค่ะ
สามารถจะมีเวลาตัดสินใจเพราะว่าถ้าป่วยหนักขนาดนั้นแล้วเนี่ยเจ้าของชีวิตจะตัดสินใจไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเหนื่อยมากนะเหนื่อยมากไม่รู้จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอคุยทีหลังแล้วกันก็เลยไม่ได้คุยนะครับ
ค่ะอาจารย์ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันที่อาจารย์อยากจะมาเน้นประเด็นในตอนนี้ก็คือว่าหนึ่งก็คือตัวผู้ป่วยเองไม่ได้ต้องทุกข์ทรมานจากการใส่ท่ออย่างที่หนึ่งอย่างที่สองเลยเท่าที่จุ้มฟังก็คือเหมือนจะสรุปว่า
ใช่ครับ ต้องครับ
ช่วงระยะเวลาสุดท้ายเนี่ยอย่างน้อยถึงแม้จะอยู่ในที่ที่กักกันบริเวณไม่ได้เจอญาติแต่จุ้มก็เห็นหลายๆเคสคือเขาก็จะมีคุณพยาบาลมาให้วิดีโอคอลกับญาติซึ่ง
ครับ ใช่ครับ
อาจจะพูดได้หรือพูดไม่ได้แต่ว่ายังสื่อสารกันได้ยังได้คุยได้เห็นหน้าล่ำลาหรืออะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ถูกต้องครับต้องครับนั่นเป็นสิ่งซึ่งผู้ที่เข้าใจสัจธรรมทั้งหลายเนี่ยเขาก็อยากจะได้นะก็คือว่าไหนๆก็หมดเวลาแล้วก็ทำรู้ว่าเป็นธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ขอได้มีโอกาส สั่งเสียกันซะหน่อยนะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยได้หรือไม่ได้ก็ตามนะแต่บางกรณีนะถ้าสมมติติดกันทั้งครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
ครอบครัวก็มาอยู่ด้วยได้
อ๋อค่ะ
นะแต่ก็แล้วแต่ policy ของคุณหมอที่ดูแลที่หน้างานนะครับแต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าครอบครัวบางคนที่ไม่ติดก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในตรงนั้นได้
ค่ะค่ะ ค่ะอืมเพราะฉะนั้นก็คือน่าจะเป็นช่วงที่ เหมือนกับช่วงสำคัญช่วงเวลาสุดท้ายที่สำคัญที่จะเลือกว่าอยากจะแบบไหน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ซึ่ง การใส่ท่อในผู้ป่วยและในผู้สูงอายุเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ในความคิดของอาจารย์
ครับคือถ้าเป็นอายุแข็งแรงเนาะ ถ้ามีเหตุที่เป็นป่วยหนักจะต้องใส่ท่ออายุอย่างเราเนี่ยพอทุกอย่าง
ค่ะ
สงบลงเชื้อโรคมันหายเราแข็งแรงเราก็สามารถที่จะถอดท่อได้เราก็ใช้ชีวิตเป็นปกตินะครับแต่ผู้สูงอายุนะก็คือสุขภาพไม่ดีแต่ต้นนะครับมีกล้ามเนื้อ
ค่ะ
มีจำนวนน้อย
ค่ะ
พอนอนติดเตียงปุ๊บนะกล้ามเนื้อก็สลายไปเลยนะเขามีโอกาสที่จะมีแรงที่จะมาหายใจอย่างปกติจนกระทั่งถอดท่อได้คุณหมอก็จะให้ใส่ท่อไป
อืม ค่ะ
นานมากในที่สุดก็ต้องคุยกันเรื่องว่าจะเจาะคอดีไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าต้องใส่ท่อนานมันก็จะทำให้การดูแลลำบาก
ค่ะ
นะครับก็ต้องมาคุยเรื่องเจาะคอหลายคนก็จะบอกอ๋อถ้าเจาะคอฉันไม่เอานะครับ
ค่ะ
นั้นถ้าเจาะคอไม่เอานะใส่ท่อก็ไม่ควรทำตั้งแต่แรกนะครับเพราะมันก็มักจะเกิดขึ้นตามมาในผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม ซึ่งตอนนี้ก็คืออาจารย์จะแนะนำในกรณีที่เหมือนให้วางแผนสำหรับผู้ที่
ถูกต้องครับ
สูงอายุถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่ครับก็เรียกว่าวางแผนชวนผมชวนจริงๆนะทุกคนคิดเรื่องนี้แล้วก็วางแผนล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะมันยังไม่เกิดขึ้นไงอันนี้ก็เป็นวันวางแผนเผื่อกรณีที่แย่ที่สุดนะ worst case scenario
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจะทำมากแค่ไหนนะครับแต่มันจะ
อืม
อาจจะไม่เกิดนะเพราะว่าอย่างว่าโอกาสที่โควิดแล้วจะเสียชีวิตเนี่ยมันแค่
ค่ะ
1% นะครับแต่ถ้าผู้สูงอายุแค่
ค่ะ
10% นะ
ค่ะ
นั้น 90% ก็คง ผ่านไปด้วยดีนะฮะหรือดีแบบสะบักสะบอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ถึงกับแย่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าถึงขนาดที่จะต้องใช้เทคโนโลยีแล้วส่วนใหญ่เราก็รู้ว่าโอกาสไม่ใช่ 10% หรอกมัน 50% ที่จะเสียชีวิต นะครับงั้นเราก็เลือกที่จะ
ค่ะ
ไม่ต้องเอาทั้งหมดนี้ก็ได้
อืม แต่ประเด็นสำคัญคือหลายๆคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะอย่างเราเนี่ยสุขภาพร่างกายแบบนี้เนี่ย ควรจะลองใส่ท่อไหมหรือว่าไม่ลองดีอันนี้นั่นต้องปรึกษาเป็นเคสเคสไหมคะอาจารย์
อ๋ออันนี้คือแล้วแต่ปรัชญาของแล้วแต่ปรัชญาของเรานะ
อ๋อ
คือหลายท่านเนี่ยอายุน้อยแต่เข้าใจสัจธรรมก็เขียนล่วงหน้าไว้ได้เลยนะ ถ้าสมมติว่าใส่ไปแล้วถอนไม่ได้เกินกี่วันกี่วัน
ค่ะ
ปล่อยฉันไปเถอะก็ได้ก็เป็นสิ่งที่เราเขียนไว้ล่วงหน้าได้แต่เราต้องเขียนไว้ล่วงหน้าเพราะถึงเวลานั้นน่ะเราจะไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจไง
อ๋อ ค่ะ อื
นะครับ
มอันนี้สิ่งที่อาจารย์เราจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่อาจารย์อยากจะมานำเสนอแล้วอยากจะให้วางแผนเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ใช่เป็นการตัดสินของเจ้าตัวคนเดียว
ใช่ครับ
บางทีจะต้องเจ้าตัวจะตัดสินยังไงต้องคุยกับสมาชิกให้สมาชิกยอมรับ
ไม่ ใช่ก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าผมเรียนตามจริงคือ เวลาที่เกิดอย่างนั้นขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่ ระบุไว้ว่าเราอยากได้ยังไง
ค่ะ
ปรากฏว่าสมาชิกของครอบครัวนั้นต้องตัดสินใจแทน
อา
แล้วเขาก็จะลำบากใจ
อ๋ออันนั้นยิ่งอ๋อเข้าใจแล้ว
นะแล้วหมอถามว่าจะเอาไงดีเขาจะกล้าบอกเลยว่าปล่อยแม่ฉันไปเถอะ
อืม
มันยากมากนะ
มันลึกๆก็จะรู้สึก
แต่ถ้าเจ้าตัวบอกนี่ปล่อยฉันไปเถอะ ลูกก็ต้องเคารพใช่ไหม
ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะ ได้ทำตามที่ความประสงค์ของเจ้าตัว
อืมอืม
จริงๆ นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สั่งเสียไว้ก่อนเนี่ย ที่เหลือก็ต้องตัดสินใจแทนพวกเราอยู่ดี
อื
นะซึ่งเขาก็จะลำบากใจมากเลยในที่สุดก็คือไม่ตัดสินใจก็คือทำเต็มที่
ม ค่ะ
แล้วมันก็จะจบแบบ มาโดนทำเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
ก็คือต้องทรมานก่อนแล้วก็ไม่สำเร็จแล้วก็ตาย
อืม
นะครับ
อืม
ประมาณนั้น
อืม เป็นประเด็นที่บางทีเรานึกไม่ถึงสำหรับโควิดด้วยนะคะอาจารย์จริงๆคือได้ยินมาแต่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรัง
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ที่ได้บอกไว้ว่าถ้าหยุดหายใจไปจะปั๊มหรือว่าใส่ท่อนี่ไม่เอานะปฏิเสธอะไรพวกนี้แต่
ใช่ครับใช่ครับ
พอมาถึงโควิดปุ๊บเราก็ลืมคิดประเด็นนี้ไปเลยค่ะอาจารย์คิดแต่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องของถูกแยกไปรักษาอะไรไปตามขั้นตอนลืมคิดเลยว่าเรา พอถึง step ของการใส่ท่อช่วยหายใจใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วเนี่ยการจะฟื้นกลับมาหรือการจะกลับมาเหมือนเดิมหรือว่าจะฟื้นหรือไม่ฟื้นนี่ มันก็เป็นคล้ายๆกับเรื่อง เหมือนกับคล้ายๆกับสภาพร่างกายโรคอื่นๆเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับมันก็มีความไม่แน่นอนอยู่เยอะนะครับ
อืม
แล้วก็เราก็ ไม่มีอะไรก็เมืองไทยเนี่ยยอมรับนะถ้าคนไข้จะเขียน document เอาไว้ล่วงหน้า
ค่ะ
ว่าเพราะโควิดส่วนใหญ่เราถือว่าโรครักษาได้แต่ในบางระยะมันจะ technically ก็คือเสียชีวิตเยอะ ก็เป็นระยะสุดท้ายนั่นเอง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราไม่รู้จะไปถึงหรือไม่ไปถึง
ค่ะ
นั่นเราก็ต้องเขียนไว้ล่วงหน้า
อื
<laughs> เผื่อกรณีที่
ม
แย่ที่สุด นะครับ
ค่ะ
ว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้น
อืม
แต่ไม่เกิดก็ดีถูกไหม
ค่ะ
ก็แค่ไม่ activate แผนอันนี้ของเรานะครับ
อืมแต่ว่าอาจารย์อยากจะชวนให้ทุกคนได้วางแผนไว้ก่อนล่วงหน้านะคะจะได้เหมือนได้เลือก
ถูกต้องครับ
การรักษาเลือกชีวิตสุดท้ายของเราด้วยตัวเองนะคะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดมันไปตรงปลายๆแล้วจะ หมอมาถามอะไรก็ตอบยัง
ตอบไม่ได้ซะแล้ว
ตอบไม่ได้แล้วเพราะว่าจะเหนื่อยแม้ในใจจะบอกว่าอยากอะไรแต่ว่าปากอาจจะไม่มีแรงพูดแล้วนะโมเมนต์นั้นก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสามารถได้วางแผนไว้ก่อนแต่ว่าเราไม่ได้อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็นการวางแผนที่
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ
มันเราเลือกได้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้ก็คือพยายามนี่คิดถึงแทนคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าจะไปชวนคุยว่ายังไงคุณพ่อคุณแม่อยากได้แบบไหนยังไงเราจะได้เข้าใจและเรียนไว้ก่อนนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นึกไม่ถึงแล้วก็สำคัญมากๆด้วยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ใช่ครับ ครับผม ครับผมครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ
ค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะคะในสถานการณ์โควิด -19 นะคะหรือโคโรนาไวรัสของเราที่จริงๆแล้วเราคงไม่อยากให้มีผู้ที่เสียชีวิตแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากไว้นะคะที่อาจารย์บอกว่าอยากจะชวนคิดแล้วก็วางแผนกันไว้ในทุกๆครอบครัวที่มีผู้ที่เสี่ยงหรือว่ามีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านด้วยนะคะวันนี้จุ๊บจิ้มและอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกับสาระเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับสุขภาพได้ใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ